นี่ มังกรวันนี้ป๊าตัดผมให้ใหม่เป็นไงบ้าง ดีขึ้นเยอะใช่ไหม เออ ป๊าตัดผมให้ใหม่ดีไหมเหลือไว้ข้างหน้านิดนึงเป็นทรงเซนิโอ ข้างหลังเหลือไว้นิดนึงยังไม่ขึ้น นี่ตรงนี้ ลองถ่ายอีก เป็นไงครับมังกรทรงเซนิโอชอบไหม ข้างหน้านิดนึงเออทรงโซนิโอนะชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมเดี๋ยวป๊าจะตัดให้ป๊าป๊าบาร์เบอร์ป๊าป๊าบาร์เบอร์นะเป็นไงล่ะ ตรงนี้โอ้โหบางไปเยอะเลยนะนี่เดี๋ยวมันจะแหลมขึ้น เท่เลยนะ ด้านข้าง ข้างบนมันยาวเร็วอ่ะด้านข้างให้มันสัมพันธ์กันกับด้านข้างจริงไหมมังกร ข้างบนเดี๋ยวนี่ ตัดทรงผมเซเนโอให้ป๊าป๊าบาร์เบอร์เจ๋งมากเลยมังกรเอ้ย เป็นไง รู้จักเซเนโอไหมครับ นี่ไว้ข้างหน้ายาวนิดนึงนะ ข้างหลังให้มัน เป็นลานบินขึ้นมาโอเคไหมครับ ป๊าจะตัดให้เรื่อยๆนะ เออ ชอบไหม มังกร มังกรฟ้าแวบๆ